ชื่อเลยนะ ผมขอในวินาทีสุดท้ายเนี่ยจะตี 5แล้วเนี่ยอีก15 นาทีเนี่ยผมขอเล่าเหตุการณ์นะ คุณรู้เปล่าว่า มันจะมีคนคนหนึ่งชื่อว่าขุนแผนเว้ย เนี่ยยิ่งอยากไปเห็นป่ะอยากไปแล้วใช่ป่ะ มันจะมีคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าขุนแผนเว้ย คุณรู้เปล่าว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยทำร้ายผู้หญิงใน YouTube เยอะขนาดไหน อันนี้ผมบอกเลยนะเป้ผมขออนุญาตนะ จะได้แบบว่ารู้กันไง เขาก็จะมาฝังตัวคุณอย่างเงี้ย แฮชแท็กสวัสดีครับ คุณขุนแผนเนี่ยเขาจะมาฝังตัวกับพวกคุณเนี่ยอย่างเช่นไปห้องพี่อาชีนเขาจะทำตัวอีกแบบหนึ่งไงทำตัวเป็นคนดีเป็นแฟนคลับที่ดี แต่จริงๆแล้วอ่ะเขามาหาเหยื่อ เขามาหาผู้หญิงที่แบบว่าที่จะเจาะได้อ่ะ แล้วเขาก็จะไปจีบผู้หญิงเว้ยพอเขาจีบเนี่ยคนอันนี้ผมยกตัวอย่างนะเขาจะไปจีบผู้หญิงเสร็จมาจากห้องผมอย่างเงี้ยเข้ามาในห้องผมเขาก็ไปหาผู้หญิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปกดติดตามไปคุยไปขอหลังบ้าน แล้วพฤติกรรม ของเขาเนี่ย เหี้ยมากเลยนะ เขาไปหลอกให้ ผู้หญิงรัก พอผู้หญิงรักเสร็จนะ พอผู้หญิงรักเสร็จเนี่ยเขาก็จะไปขอให้ผู้หญิงเนี่ยเปิดกล้อง โชว์เรือนร่าง แล้วเขาก็จะมา ที่รู้ตอนนี้เราจะแตกต่างใช่แกไม่ได้ใช่ จิรยัตไปไหนอะฟังก่อนดีเรื่องคุณขุนแผนเนี่ย42เลยเนี่ยพอพูดถึงขุนแผนเนี่ยเข้ามาฟังกันก่อนคุณขุนแผนเนี่ย แล้วเขาก็จะไปเอาภาพลับของผู้หญิงเนี่ย เก็บเอาไว้ พอเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะไปขู่เอาตังค์เว้ย คุณเข้าใจป่ะ มันมีจริงๆ YouTube หรือว่า มีในกรณี มาเป็นเพื่อนเรา